เวลานี้กระจกแตกนะครับผมที่สกายวอล์กนะครับระเบิดเลยนะครับผม
เป็นไม้สักก็ได้เนาะ
ครับนักท่องเที่ยว
เป็นไม้เป็นยังก็ได้
ต่างคนต่างเดินกลับหมดเลยนะครับผม นะฮะกระจกระเบิดเลยนะครับผมเวลาเนี้ย
ปุ๊เลยนะ
ฮะ ผมขออนุญาต
เปิดกล้องดูว่ามีคนกระโดดหรือเปล่า อาจอะไรร่วงเดี๋ยวต้องเช็คกล้องดู
เนี่ยกระจกแตกครับผม
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาดิเอาโทรศัพท์พี่มาดิที่ตู้เด็ดโดนเลย
แต่มันจะไปร่วงลงหรอ แต่มันจะไปร่วงลง
แสดงว่าต้องมีอะไรร่วง
โอ้
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online